วิถีไทบ้าน หากินแบบบ้านๆอีสานบ้านเฮาครับ มื้อนี้พาพี่น้องมา ยามรอบครับพี่น้อง พอดีเห็นปลาบอนแห้งครับ บอนใหญ่ก็เลย หว่านแหลงไว้พี่น้อง แช่ไว้จักถือบ่ถือบุ ข้างล่างดินมันลมครับมันงมบ่ได้พี่น้อง ลม ถึง ขาองค์ ดินมันลม ก็สิมายามรอบนำนะครับพี่น้อง รอบใส่ไว้สี่ห้ามื้อจะทำมาเบิ่ง มันลุ้นแหกันพี่น้อง ว่ามีแล้วได้ป่นได้แจ่วบ่ มาลุ้นแหกันครับพี่น้อง เก็บปลาลูกขอบ โอ้ ติดตมพี่น้องเลย ติดติดอยู่พี่น้อง เข็งเข็ง ว่าพี่น้อง เข็งตัวนึง นี่ครับ เป็นเก่งหน่อยตัวนึง วันแหก็ได้ไปเข็งหน่อยตัวนึงครับพี่น้อง มายามรอกันครับพี่น้อง ใส่ไว้สี่ห้ามือละ อ่ามันดำมันไม่มีป่ามาเขา วันนี้ใส่แน่น้อยก็ เริ่มที่ใส่ได้ขึ้นนะครับ ใส่ไว้ตรงนี้นะครับพี่น้อง นี่หยังบ่ นี่ซีรีแท้ โอ้ย ปลาตัวหนึ่งพี่น้อง กับหอย เอาพ้นนี่ละ โอ้ขาด โอ้ส้นหลอบขาดเลย เกือบไม่ได้กินน้อยเนาะ เห็นไหมพี่น้อง เห็นไหมกันนะ นี่เนาะ โอ้เด็ดปนอยู่แล้วครับ ส้นง่าขาดเลย โอ้ยเกือบไม่ได้กินตัวนี้ หอยป้าหอยอะไรมันหน่วยใหญ่แต่ หอยปล่อยลงน้ำไปพี่น้อง นี่ครับ พอได้ปลดแรงปลาเข็งตัวหนึ่ง กับปลาคอ ติดรอบ ขอบคุณที่เข้ามารับชมครับพี่น้อง ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อเป็นในกำลังใจให้พรานปอมได้เฮ็ดคลิปต่อไปด้วยครับพี่น้อง ครับมื้อนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ